สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส เราเชื่อในพลังของคุณธรรม เดินหน้าบริหารจัดการองค์กร ตามหลักคุณธรรมธรรมาภิบาล หรือหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เพื่อให้บุคลากรในองค์กร ยึดมั่นคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงาน ขับเคลื่อนโดยคณะผู้บริหารและบุคลากรภายในสำนักงาน มีเจตนารมณ์ร่วมกัน มุ่งมั่นที่จะดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมในองค์กร ขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม โดยยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม มาเป็นหลักในการดำรงชีวิต การทำงานโดยยึดหลักภายใต้เป้าหมายองค์กรคุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู เป็นแนวทางสำคัญ มีบทบาทในการร่วมสร้างความดี การประพฤติปฏิบัติที่สะท้อนการมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นนกลไกแนวทางในการขับเคลื่อน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและค่านิยมที่เหมาะสม หลักคุณธรรม พอเพียง ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ลดการใช้กระดาษ พลังงานน้ำ พลังงานไฟภายในหน่วยงาน ลดปริมาณขยะ ช่วยคัดแยกและเลิกใช้โฟมบรรจุอาหาร บุคลากรในองค์กรเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าแทนพลาสติก หลักคุณธรรม วินัย เคารพปฏิบัติตามกฎ ข้อบังคับ ตรงต่อเวลา ให้ความร่วมมือแต่งเครื่องแบบตามที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด หลักคุณธรรมสุจริต ยึดมั่นในความสุจริต ไม่แสวงหาประโยชน์ในหน้าที่ งดรับของขวัญของที่ระลึกในทุกเทศกาล หลักคุณธรรม จิตอาสา เสียสละ ร่วมแรงร่วมใจดูแลสำนักงาน ร่วมกิจกรรมสร้างความดีเพื่อสาธารณะ และการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม หลักคุณธรรมกตัญญู ส่งเสริมในความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ในทุกโอกาส โดยแต่ละคุณธรรมไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่คือสิ่งที่เราทำได้ในทุกวัน สามารถทำได้อย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม คุณธรรม คุณทำได้